ตำรวจเชิญตัวพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์เสถียรวิพรมหานายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนาและตัวเครือข่ายองค์กรชาวพุทธ ในการร่วมแถลงข่าวที่เข้าพูดคุยทำความเข้าใจในเนื้อหาที่จะแถลงท่าทีต่อกรณีคำวินิจฉัยกฎหมายคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ฉบับแก้ไขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในมาตรา เจ็ด เรื่องการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่สรุปว่ากระบวนการเสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ผิดขั้นตอนกฎหมายค่ะ หลังใช้เวลาพูดคุยราวหนึ่งชั่วโมงพระเมธีธรรมาจารย์ยืนยันว่าการออกมาเคลื่อนไหวของเครือข่ายองค์กรชาวพุทธไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่เพื่อต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา พระครูปลัดกวีวัฒน์รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนากล่าวว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบข้าราชการเท่านั้นไม่สามารถพิจารณาหรือวินิจฉัยมติมหาเถรสมาคมได้ ส่วนการวินิจฉัยข้อกฎหมายเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกฤษฎีกา นอกจากนี้ยังมองว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีเจตนาวินิจฉัยกฎหมายที่ขัดต่อจารีตประเพณีและขัดต่อจริยธรรมขององค์กรอิสระก่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่คณะสงฆ์และสังคมไทยอย่างรุนแรงจึงมีมติที่จะรวบรวมรายชื่อพระสงฆ์และฆราวาส สองหมื่น รายชื่อเพื่อยื่นถอดถอนผู้ตรวจการแผ่นดินต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ค่ะ